Hello สวัสดีครับทุกๆคน พบกับผมอีกแล้วนะครับ Snackgameter กับ เอ็กซ์ จี นั่นเองนะ ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าผมทำไมมี intro นะฮะ ไปดูที่ช่องผมได้นะฮะ พิมพ์คำว่านี่ฮะ เดี๋ยว ไม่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 อย่าเพิ่งพิมพ์นะอ่ะ ไปที่เกมการเดียนเลยนี่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้นะฮะ สามารถไปกดที่ลิงก์ได้นะ ผมแนะนำให้เป็น Parallel Space ในในโคม Google นะฮะ Google เหมือนไอเนี้ยนะ แต่ไม่ได้โหลดในนี้นะ โหลดข้างนอก เอาไป Roblox ทำไม โอ้ยไอ้ห่านี่อ่ะฮะ เค Clone Armies แป๊บนึงนี่ฮะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ฮะ เคเข้าไปโหลดให้แล้วก็ไปโหลดเองฮะ เป็นเวอร์ชั่นต้นเลยนะ เวอร์ชันดับต้นนะ ไปโหลดกันเองได้นะ โอ้ย อยาก อยากเปิดโหมด sandbox แต่มันพวกนั้นมันกวนตีนอะโอเคมาละ เพิ่มเสียงนิดนึง อ่า อุ้ย สีเขียวไม่เคยเห็น โอ้โห สีเขียวไม่เคยเห็น Ranger Sapper ดี เอ็น เอ โอ้ได้ Infantry อ่านผิดขออภัย Launcher นี่คอย เงินผมอย่างเยอะ เดี๋ยวผมจะโกงนะ โกงให้ไอ้เพื่อนมันรู้ไปเลย ไม่ใช่ดิเออ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งป้อมปืนก่อน อ่า เสร็จแล้วนะฮะ นี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ้าจังหรอ ต้องให้ไอ้นี่มันเป็นหนึ่งร้อยผมจะได้หนึ่งร้อยเก้าสิบโอเค อืม ผมนะฮะสู้กับใครไม่รู้นะ รอมัน search ก่อนนะ ทุกคนครับมันเข้าไม่ได้นะ เน็ตบ้านผมแรงนะ ไปเล่น story mode ก็ได้ คานวะ The Ambush The Crash The Army ลองดูโอ้โห โหดชิบหายฮะ กองทัพมันโคตรโหด อ่าเครื่องบินมาละ โอ้สิบแปดคนก่อนแน่โอ้โห เฮ้ยเลเวลเลเวลเท่ากันเหรอ อีชิบ หายเอือ โอเค Clone Army ยี่สิบห้านะ ใส่เป็นค่านะ ดีเวิร์ด ตัวที่ ข้างล่าง auto ฮะใครๆก็รู้ไม่ต้องสอนนะ คนเยอะอะ โอเค ฝนตกลมมาแรงอะ อืม แฟ้มนี้ผมถ่ายเมื่อ เอาก็เมื่อตอนนี้ไงเออ จะเป็นเมื่อใด จะเป็นเมื่อไหร่เหรอ เอ้ยอีบ้าโอเคบายบายคุณเครื่องบินถ้าจะรออยู่นี่ก็แล้วกัน ฉันไม่อยากไป เฮ้ยเฮ้ยชิบหาย ห้าสิบกลับก่อนเอือตาย เดสมอนเล่ชิบหาย เฮ้ย มันแหลกอะ ควาย นี่ซื้อยังไงก็ได้นะ อย่างเช่นผมซื้อแคดเด็ตนี่ <laughs> ใครๆก็รู้กันหมดอะ แคดเด็ตสามารถ กระโดดโคตรเท่นะเนี่ย บึ้มอือหือกระโดดโคตรเท่ กระโดดตีลังกาคุณเครื่องบินรีบๆไปสิฉันไม่ไปฉันจะรอ ไปก็ได้ อืม เฮ้ยอย่าโมแฮกสิเพื่อน ตาย ฮ่าฮ่าแกไม่มี ไม่มีทางเลยวะ อ่าฮะ ผมจะฆ่ามัน โอ้ ข้างหน้ามันเต็มฮะ เลเวลสามเท่ากันอีกอะ นี่เกมควายวะ เลเวลสาม เว้ย ไปเลย มึงอย่าตัวกวนตีนกูนะเว้ยสัตว์ สู้ก็สู้ดิครับ สู้ก็สู้ดิครับ เออเออสู้ก็สู้ดิครับ อือหือด้วยท่าตีลังกา ทำไมเร็วจังวะหกนาทียี่สิบหก เฮ้ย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 ไอ้กวนตีนเหี้ย นี่นี่ กี่ล้านไม่รู้นะ โอเคไปกัน นี่ซื้อได้หมดนะ อย่างเช่นผมซื้อ Ripper อะ ได้ นะ Ripper มีความสามารถ ถ้าเรากดค้างตรงกระโดดมันจะขึ้นนะ นี่คือความลับของมันสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้สำหรับ Ripper คุณมาถ่ายคลิปอะไรวะ สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ เกี่ยวกับ Ripper หรือว่าคุณจะมาเล่นเกมให้มึงดูกันเนี่ย เออโอเค รอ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  ไอ้ปืนกลเนี้ยมันจะยิงอัตโนมัติโอ้บิน แต่ถ้ามันเต็มจะบินได้นะโอ้ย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 ชิบหายอ่า ขึ้นไปฆ่ามันดีกว่า เฮ้ยขึ้นไปฆ่าไม่ได้หรอก เดี๋ยวกูไปอะไร ยิงมันช่วยกันยิงเพื่อน ถ้าช่วยนายไม่ได้ ขอโทษทีนะไม่เป็นไร เฮ้ยเพื่อน อย่ามาแสดงท่ากระโดด เออแล้ว ยิงก็ยิงดิครับก็ยิงก็ยิงดิครับ ก็ยิงดิครับ ยิงมึงไม่โดนหรอก ไอ้กากเอ้ย เน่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 กวนตีนกวนตีนเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอตัวกวนตีนมาว่ะ สัตว์ ตายเหรอฮะ กูก็มีเจ็ตแพ็กนะเว้ยฮะ ไม่ใช่ว่ามึงลอยได้คนเดียวนะ ชิบหายกูทำไงดีวะ เออลอยก็ลอยฮะ เฮ้ยชิบหาย โอ้ยฮ่า อืม มาแล้วนะ รู้ไหมพาย ผมเอาตัวอะไร แสดงผมเอาไอตัว โกริลล่าก็ซิล่า ก็ซิล่าเฮ้ยไม่ใช่ โกริลล่าเฮ้ยไม่ใช่ ไจแอนท์ต่างหากเฮ้ยถูกแล้ว เล่นมุกเหี้ยอะไรวะ อืม My name is Gorilla เฮ้ยไม่ใช่ ใจแอนเฮ้ยถูกแล้ว อืมอืม มากวนตีนกูนะ เฮ้ยขอโทษ ไง อ่าคือเจ้าแห่ง ก็ซิล่าเอ้ยโกริล่าเออ ไม่ใช่ใจแอนเจ้าแห่งใจแอน เฮ้ย อีชิบหาย ให้มันจบก่อน ไม่โดนหรอกจ้า เดี๋ยวกูก็ไม่โดน ไม่โดนจ้า อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม ไปด้วยกันนะเพื่อน yes ชิบหาย ชิบหาย ว้าปัง เฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ป้อมควาย ติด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  ติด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  ควย โอ้ นะ ก็นะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย